สวัสดีค่ะ พบกับคลิปที่ 2 ในเรื่องของเส้นตรงนะคะนักเรียน ในคลิปแรกนะคะ ครูจะทบทวนให้นักเรียนนิดนึงก็คือ เราจะทบทวนว่าเราเรียนไปแล้ว 3 เรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องระยะทางระหว่างจุด 2 จุดนะคะ ซึ่งตอนนี้ครูขอใช้ตัว D นะคะ เป็นตัวแทนของการหาระยะทางระหว่างจุด 2 จุด ซึ่งเดิมครูใช้เป็นค่าสัมบูรณ์นะคะ P1 P2 นะคะ นักเรียนใช้ตัวไหนก็ได้นะคะ อันที่ 2 ที่เรียนไปก็คือจุดกึ่งกลางระหว่างจุด 2 จุดนะคะ เราจะใช้ x bar กับ y bar ค่ะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ x 1บวก x 2หารด้วย 2 หารด้วย 2 นะคะ แล้วก็ y 1บวก y 2แล้วก็หารด้วย 2 เรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องความชันนะคะ ซึ่งครูบอกนักเรียนว่าเราจะมีวิธีการหา 2 วิธี แต่ที่ครูสอนไปเราหาได้แค่วิธีเดียวในกรณีที่เราทราบจุด 2 จุดนะคะ เราทราบจุด 2 จุดที่อยู่บนเส้นตรงเส้นนั้นนะคะ เราใช้สูตร y 2ลบ y 1หารด้วย x 2ลบ x 1แล้วก็อย่าลืมว่า x 1 x 2นักเรียนสามารถที่จะสลับที่ได้เสมอ แต่ถ้าสลับที่ x 1 x 2แล้วต้องสลับที่ y 1 y 2ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าจุด x 1 x 2หรือว่าจุด x 1 y 1 x 2 y 2เป็นจุดที่เรากำหนดมันขึ้นมาเองนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะคลิปวันนี้นะคะ ครูจะให้เรียนดูเรื่องของการประยุกต์ระยะทางแล้วก็จุดกึ่งกลางนะคะ โจทย์ครูจะไม่เขียนโจทย์นะคะ แต่จะอธิบายให้เรียนฟังว่าโจทย์เขาบอกว่าเรามีวงกลมอยู่วงหนึ่ง ซึ่งครูวาดตั้งไว้แล้วนะคะ จุดกึ่งกลางของวงกลมวงนี้อยู่ที่ 5 7 แล้วก็ปลายของเส้นผ่านศูนย์กลาง ปลายของเส้นผ่านศูนย์กลาง อีกเส้นหนึ่งเป็น 7 4นะคะ เขาถามว่าปลายของเส้นผ่านศูนย์กลาง อีกเส้นหนึ่งเป็นเท่าไหร่ นั่นคือเขาให้เราหาจุดปลายจุดนี้ว่าเป็นจุดคู่ลำดับอะไร ทีนี้นักเรียนอย่าลืมว่าในเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมเนี่ย จุดตรงเนี้ยจะเป็นจุดกึ่งกลาง นั่นคือนักเรียนสมมุติจุดนี้ขึ้นมาได้เลยค่ะ จะเป็น x 1 y 1หรือ x 2 y 2ก็ได้ เอาที่นักเรียนสบายใจ ในที่นี้ครูสมมุติเป็น x 2 y 2แล้วกันนะคะ เพราะว่าจุดแรกขอให้เป็น x 1 y 1ไป จุดตรงนี้มันก็จะกลายเป็น x bar กับ y bar นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตามสูตรในเรื่องของการหาจุดกึ่งกลางระหว่างจุด 2 จุดของเราก็คือ x bar กับ y bar อย่าลืมใส่วงเล็บนะคะ มีค่าเท่ากับ อันนี้ครูทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เป็น x 1บวก x 2หารด้วย 2 แล้วก็ y 1นะคะ บวก y 2หารด้วย 2 ซึ่งตรงนี้ เมื่อเราให้ตรงนี้เป็น x 2 y 2ตรงนี้ก็เป็น x 1 y 1นั่นเองนะคะ นักเรียนก็แทนค่าตรงนี้เป็น x bar 5เนี่ยเป็น x bar นะคะ แล้วก็ 7 เป็น y bar เรียนก็แทนค่าค่ะ x bar นั้น y bar นะคะ x bar ก็จะมีค่าเท่ากับนะคะ x 1ก็คือ 7 ค่ะ บวก x 2ซึ่งเรายังไม่รู้นะคะ x 2ก็คือเราก็เขียน x 2เลย จริงๆแล้ว x bar กับ y bar ตรงนี้เราทราบค่าแล้วนะคะ ครูขอลบนิดนึงค่ะ โอเคนะคะ ตรงนี้เป็น x bar ก็คือ 5 นะคะ แล้วก็ตรงนี้คือ 7 7 บวก x 2หารด้วย 2 แล้วก็พอ y bar ค่ะ ก็จะเป็น 4 ตัวนี้นะคะ y 1นะคะ บวก y 2เรายังไม่ทราบค่าค่ะ เราก็เขียน y 2หารด้วย 2 มันมีความหมายว่า 5 ก็ต้องเท่ากับก้อนนี้ แล้วก็ 7 ก็ไปเท่ากับก้อนนี้ เรียนก็ยกมาเหมือนกับเป็นการแก้สมการง่ายๆนะคะ เรียนจะใช้เป็น 7 บวก x 2นะคะ หารด้วย 2 แล้วก็ไปเท่ากับ 5 ตัวนี้เราก็สามารถหา x 2ได้ เรียนก็ย้าย 2 ไปคูณนะคะ เป็น 7 บวก x 2มีค่าเท่ากับ 10 นะคะ x 2ของเรียนก็มีค่าเท่ากับ 10 ลบ 7 ก็เหลือ 3 อันนี้เรียนได้ x 2ละ พอนักเรียนหา y 2ก็เช่นเดียวกันค่ะ เรียนจับก้อนนี้มาค่ะ เป็น 4 บวก y 2นะคะ หารด้วย 2 ซึ่งมันไปเท่ากับ 7 ค่ะ เรียนก็ย้าย 2 ขึ้นไปคูณค่ะ เป็น 4 บวก y 2เท่ากับ 14 y 2ก็เลยมีค่าเท่ากับ 14 ลบออกเสีย 4 ก็เลยเหลือ 10 เพราะฉะนั้นจุดปลายอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เขาต้องการก็คือ x 2เป็น 3 นะคะ y 2เป็น 10 นั่นเอง นี่คือการประยุกต์ตัวแรกนะคะ ที่จะให้เรียนดูค่ะ ต่อไปนะคะ เรียนไปดูโจทย์อีกข้อหนึ่งก่อนที่จะถึงโจทย์ตรงนั้น นักเรียนต้องมาทำความรู้จักกับ เส้นมัธยฐานก่อนนะคะ ครูทำกระดาษให้ใหญ่ๆนิดนึงนะคะ เส้นมัธยฐาน มัธยะแปลว่าครึ่งนะคะ มัธยฐาน เส้นมัธยฐานก็คือเป็นส่วนของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงนะคะ ที่ลากจากมุม ที่ลากจากมุมไปแบ่งครึ่งความยาวของด้านตรงข้ามค่ะ ไป แบ่งครึ่ง ความยาว ของด้านตรงข้าม ตรงข้าม ครูสมมุตินะคะ ครูมีสามเหลี่ยมอยู่รูปหนึ่งเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ทีนี้สมมุติว่าจุดแรกนะคะ จุดแรกเป็นจุดอะไรก็แล้วแต่ เป็นจุด สมมุติเป็นจุด 02 จุดที่ 2 เป็นจุด 44 ครูสมมุติเล่นๆนะคะ แล้วก็จุดที่ 3 เป็นจุด 6 กับลบ 4 นะคะ มันมีความหมายว่าเมื่อนักเรียนลากเส้นตรงจากจุดยอดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไปแบ่งครึ่งฐานตัวแรกตัวนี้ค่ะ เราจะเรียกเส้นนี้ว่าเป็นเส้นมัธยฐานนะคะ เมื่อนักเรียนลากอีกตัวหนึ่งมาแบ่งครึ่งตรงนี้ เส้นมัธยฐานเหมือนกันนะคะ มันก็จะเกิดเส้นมัธยฐานทั้งหมดได้ 3 เส้นอย่างนี้นะคะ โจทย์ส่วนใหญ่นะคะ เขาอาจจะให้เราหาจุดปลาย สมมุติโจทย์ข้อนี้ให้เราหาจุดปลาย ก็คือจุดไม่รู้แหละ มันต้องเป็น x กับ y นะคะ แต่คู่ลำดับอะไรก็ไม่รู้ เป็นจุดปลายให้เราหาจุดปลายที่แบ่งครึ่งเส้นมัธยฐานแต่ละเส้น ให้นักเรียนสมมุติว่าตรงนี้ครูกำหนดโจทย์ไว้ให้นักเรียนแล้ว นักเรียนก็สามารถที่จะหาได้เลย มันมีความหมายว่าถ้าจุดแรกเรียนให้เป็นจุด P P ตรงนี้เป็น P ตรงนี้เป็น x 1กับ y 1นะคะ x 1กับ y 1จริงๆแล้วมันจะเป็น x bar กับ y bar ของเส้นนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ครูเขียน x 1 y 1ตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้เป็น x 2กับ y 2เป็นตัวที่เราต้องการหานะคะ ตรงนี้เป็น x 3แล้วก็ y 3ค่ะ วิธีการหาง่ายๆนะคะ วิธีการหาง่ายๆก็คือ ตรงนี้นักเรียนก็หาเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างจุดนะคะ จุด P ตรงนี้เป็น Q นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น R ค่ะ จุด P ของเราก็จะมีค่าเท่ากับอะไรคะ 4 นะคะ บวกอะไรคะ บวก 6 หารด้วย 2 แล้วก็ 4 บวกกับลบ 4 นะคะ 4 บวกกับลบ 4 แล้วก็หาร 2 นั่นคือเราได้จุด P แล้วค่ะ จุด P ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 บวก 6 ได้ 10 หาร 2 ก็เป็น 5 นะคะ 4 บวกกับลบ 4 ได้ 0 อีกจุดหนึ่งเป็น 0 นะคะ นั่นคือจุด P ซึ่งโจทย์ให้เราหาอย่างนี้ ต่อไปจุด Q ก็เช่นเดียวกันค่ะ พอมาจุด Q ซึ่งจุดตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นเส้นที่แบ่งครึ่งระหว่างจุดนี้กับจุดนี้นะคะ ก็จะได้เป็น x ก็เป็น 0 บวก 6 นะคะ หาร 2 ค่ะ แล้วก็ตัว y ก็จะเป็น 2 กับลบ 4 นะคะ 2 บวกลบ 4 แล้วก็หาร 2 ค่ะ เงินก็จะได้จุด Q ขึ้นมาเป็น 6 หาร 2 6 หารด้วย 2 ก็จะตอบ 3 ตรงนี้ 2 บวกกับลบ 4 ได้ลบ 2 ลบ 2 หารด้วย 2 ก็จะเป็นลบ 1 ก็ได้อีกจุดหนึ่ง จุดสุดท้ายเป็นจุด R ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นแบ่งครึ่งเส้น2เส้นนี้นะคะ ก็จะเป็น 0 บวก 4 0 บวก 4 หารด้วย 2 นะคะ จุดแรก จุดที่ 2 ก็เป็น 2 บวก 4 ค่ะ 2 บวก 4 แล้วก็หารด้วย 2 เรียนก็จะได้จุด R นะคะ เป็น 2 กับ 3 นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการประยุกต์นะคะ ในส่วนตรงนี้ สุดท้ายในเรื่องของการประยุกต์นะคะ คลิปของเราตรงนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ สุดท้ายในการประยุกต์ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ การหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม โดยเราจะต้องทราบพิกัดของมุมของรูปหลายเหลี่ยมรูปนั้นด้วยนะคะ เช่นครูสมมุตินะคะ ครูวาดตรงนี้เรียนนิดนึง ครูสมมติให้เรียนดูง่ายๆนะคะ เราจะมีสูตร สมมุติครูมีจุด ครูมีสามเหลี่ยมหนึ่งรูปนะคะ เป็นอะไรก็ได้สามเหลี่ยมหนึ่งรูป ตรงนี้ครูสมมุติเป็นจุด P นะคะ สมมุติเป็นจุด P สมมุติให้เป็นตัวเลขอะไรดีคะ 1 2 3 4 5 สมมุติเป็น 6 กับ 1 2 3 4 6 กับ 5 ก็แล้วกันค่ะ เอาค่าที่มันใกล้เคียงนะคะ ตรงนี้ x เป็น 2 4 6 8 x เป็น 10 นะคะ แล้วก็ y เป็นลบ 1 ครูสมมุตินะคะ จุด P ตรงนี้เป็นจุด Q นะคะ P Q R ที่จริงน่าจะเป็น P Q R ตรงนี้ เอาได้ค่ะ ตรงนั้นก็ได้ค่ะ ได้ ตรงนี้เป็น R เป็น x เป็น 1 นะคะ แล้วก็ y ก็เป็น 1 เช่นเดียวกัน อันนี้ครูสมมุติให้ค่าใกล้เคียงนะคะ เราจะหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ โดยที่ไม่ต้องใช้เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนะคะ จริงๆแล้วถ้านักเรียนจะใช้เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงก็ได้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นฐานสามเหลี่ยม ซึ่งนักเรียนเรียนมาแล้วว่านักเรียนสามารถหาความยาวของส่วน R กับส่วน P ได้ แล้วก็นักเรียนสามารถที่จะหาความยาวของจุดตรงนี้ได้ เพราะว่าเราหาจุดกึ่งกลางตรงนี้ได้ แล้วเราก็สามารถหาส่วนสูงได้ แต่ว่ามันจะต้องหาหลายขั้นนะคะ แต่พื้นที่ตรงนี้ค่ะ เราไม่ต้องหาหลายขั้นนะคะ วิธีการนะคะ ให้นักเรียนใช้วิธีการขีดตรงนี้ก่อนนะคะ ขีดตรงนี้ก่อน การที่เราจะหาพื้นที่ของตรงนี้ถ้ามันมี 3 ส่วนนะคะ สูตรของมันคือ x 1 y 1เรียนเขียนแบบนี้นะคะ แล้วก็ x 2ตรงนี้เป็น y 2แล้วก็ x 3แล้วก็เป็น y 3นะคะ แล้วก็ต่อลงมาอีกหน่อยนึง ตรงนี้เป็น x 1แล้วก็เป็น y 1เราจะใช้วิธีการคูณทแยงนะคะ แต่มีข้อแม้ว่าเวลาเราเขียนนะคะ จุดแต่ละจุดนี่ให้เราเขียน ให้เราใช้แบบทวนเข็มนาฬิกานะคะ นั่นคือ x 1ไปหา y 2นะคะ x 2ก็ไปหา y 3 x 3ก็ไปหา y 1สูตรตรงนี้ค่ะนักเรียนจับมันมาคูณกันทั้งหมด ตรงส่วนตรงนี้ค่ะจะเป็นเครื่องหมายบวก ทีนี้นักเรียนก็คูณขึ้นกลับขึ้นไปนะคะ x 1ก็จะไปคูณกับ y 3นะคะ แล้วก็ x 3ก็จะไปคูณกับ y 2ค่ะ x 2ก็จะไปคูณกับ y 1ตรงนี้ค่ะจะเป็นเครื่องหมายลบนะคะ แต่วิธีการสูตรของมันนะคะ พื้นที่ของตรงนี้ค่ะ พื้นที่ของสามเหลี่ยมมันก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2แล้วก็จับ 3 ตัวแรกที่เราคูณกันแล้วก็คูณลงเนี่ยค่ะ มาบวกกันค่ะ 3 ชุดแรกก็คือชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 จับมาคูณกันแล้วก็นำมาบวกกัน ถ้าในตามสูตรนี้มันก็จะได้เป็น x 1กับ y 2ถูกไหมคะ แล้วก็บวกกับ x 2นะคะกับ y 3แล้วก็บวกกับ x 3นะคะกับ y 1แล้วก็ไปลบ ตัวนี้นะคะ ลบขึ้นไปทั้ง 3 ตัว ทั้ง 3 ก้อน เราก็ลบ x 1ค่ะ ซึ่งต้องไปคูณกับ y 3นะคะ แล้วก็ลบกับ x 3ไปคูณอยู่กับ x 3คูณอยู่กับ y 2แล้วก็ลบกับ x 2นะคะ คูณอยู่กับ y 1ถ้านักเรียนมองดูแบบนี้ มันดูเหมือนจะยุ่งยากมากเลยค่ะ แต่นักเรียนใช้วิธีการแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนใช้วิธีการแบบทวนเข็มนาฬิกา นักเรียนจะเริ่มต้นจากจุด P ก็ได้ค่ะ แต่นักเรียนต้องวนนะคะ เป็น P R แล้วก็ไป Q ถ้านักเรียนจะเริ่มจากจุด Q นักเรียนก็ไป Q P แล้วก็ไป R ถ้านักเรียนเริ่มจากจุด R ก็ไป R Q แล้วก็ P นั่นคือเราจะต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกา พื้นที่ของสามเหลี่ยมตรงนี้ก็จะได้สมมุติตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น x 1ถูกไหมคะ สมมุติเราเริ่มจากจุด Q นะคะ x 1ซึ่ง x 1จะต้องไปคูณกับ y 2ก็จะเป็น 10 นะคะ ครูขออนุญาตใช้จุดนะคะ คูณกับ 5 นะคะ แล้วก็บวกกับ x 2 x 2นะคะ ก็จะต้องไปคูณกับ y 3อันนี้เป็น x 2 y 3ก็จะเป็นบวกกับ 6 นะคะ คูณกับ 1 ค่ะ แล้วก็บวก X 3ค่ะ ตรงนี้เป็น x 3ก็จะย้อนกลับไปคูณกับ y 1นะคะ ย้อนกลับไปคูณกับ y 1ก็คือ x 3 1ตัวนี้ค่ะ มาคูณกับลบ1ก็จะเป็น 1 คูณอยู่กับลบ1ครูขออนุญาตใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นลบ เราก็เริ่มตั้งแต่จุด Q เช่นเดิมค่ะ ซึ่งมันมีความหมายว่าเราเริ่มตั้งแต่ x 1นะคะ x 1แต่เราต้องไปคูณกับอะไรคะ x 1เราต้องไปคูณกับ y 3 x 1นะคะ เราจะต้องไปคูณกับ y 3ก็คือ 10 นะคะ 10 คูณอยู่กับ 1 ค่ะ แล้วก็ลบกับ x 3 x 3นะคะ ตรงนี้เป็นทวนไปนะคะ x 3ก็คือตัวนี้นะคะ ไปคูณอยู่กับ y 2ก็คือ 1 คูณอยู่กับ 5 ค่ะ 1 คูณ 5 นะคะ สุดท้ายค่ะ ลบ x 2ตัวนี้นะคะ จะต้องไปคูณกับ y 1ก็จะเป็น 6 นะคะ 6 คูณอยู่กับลบ 1เมื่อนักเรียนจับบวกลบคูณหารตรงนี้ทั้งหมดเท่าเครื่องหมายเท่ากับครูจะไม่ตรงกันนะคะ เมื่อเราจับตรงนี้คูณกันทั้งหมดแล้วเนี่ย มันก็จะได้ออกมาเป็นพื้นที่นะคะ เป็นพื้นที่ของรูปเหลี่ยมใดๆ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเป็นส่วนของสี่เหลี่ยมก็เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะทำแบบนี้เช่นเดียวกัน แต่จุดที่เงินกำหนดนะคะ เงินอย่าลืมว่าจุดที่เงินกำหนดเป็น x 1 y 1 x 2 y 2แบบนี้ค่ะ เงินต้องกำหนดให้เป็นทวนเข็มนาฬิกาก่อน แล้วก็ทำไปตามนี้นะคะจะได้1ส่วน2นะคะ คูณอยู่กับ 50 ค่ะ บวก 6 นะคะ แล้วก็ลบ 1 ค่ะ แล้วก็ลบ 10 ลบ 5 แล้วก็ตรงนี้ลบชนลบได้บวกนะคะ เป็นบวก 6 คำตอบของเรียนคือ 50 บวก 6 ได้ 56 นะคะ 56 เป็น 72 72 ลบออกเสียเท่าไหร่คะ 15 16 1ส่วน2เป็น 72 ลบ 16 ออกไปนะคะ ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ 72 ลบ 16 ก็จะเหลือเป็น 62 เหลือ 6 นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เหลือ 6 ลบ 1 เหลือ 56 ส่วน 2 คำตอบของเรียนเป็นอะไรคะ 2 2 4 2 8 16 นั่นคือพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ จะมีค่าเท่ากับตัวนี้ ทีนี้ถ้านักเรียนเจอแบบเป็นชุดที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยม นักเรียนจะทำอย่างไร เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ นักเรียน 1 2 3 มันก็จะ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยม จุดมันก็จะเป็น อันนี้เป็นสมมุติเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ มันก็จะเป็น x 1นักเรียนเขียนแบบนี้เลยค่ะ x 2 x 3 x 4แล้วก็ไป x 1อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น y 1เหมือนเดิมถูกไหมคะ ของเราเป็น y 1ค่ะ y 2 y 3 y 4แล้วก็เป็น y 1คือถ้ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ย มันก็จะมีทั้งหมด 4 จุดถูกไหมคะ แต่ให้นักเรียนจำไว้ว่าจุดที่นักเรียนจะต้องดำเนินการนั้น นักเรียนเริ่มตรงไหนก็ได้ค่ะ จุด x 1 y 1แต่ต้องทวนเข็มนาฬิกาก่อนนะคะ แล้วก็นักเรียนก็คูณลงมาเป็นชุดแบบนี้นะคะ 4 ชุดนี้ค่ะ จับคูณ 4 ชุดนี้เอานำมาบวกกัน แล้วก็จับ 4 ชุดนี้คูณขึ้นไปนำมาลบกันแล้วก็หารด้วย2นะคะ มันก็จะกลายเป็นพื้นที่ของสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะนักเรียนที่เรียนกับครูไป นักเรียนก็ได้ไปครบทุกเรื่องแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะสั่งการบ้านนักเรียนใน LINE ส่วนตัวก็แล้วกันนะคะ วันนี้ในส่วนของการประยุกต์เรื่องของระยะทางระหว่างจุด 2 จุดนะคะ แล้วก็เรื่องของจุดกึ่งกลาง แล้วก็เราประยุกต์มาถึงพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมด้วยนะคะ ก็ครูก็ขอ